คดีของบิ๊กโจ๊กครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ มีเรื่องของการออกหมายเรียกนะครับก็นำไปสู่ความเคลื่อนไหวจากหลายฝ่ายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางทนายความหรือแม้แต่ล่าสุดวันนี้ก็คือทางผบตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับทางผบตรเนี่ยออกมาระบุว่าถ้าหากบิ๊กโจ๊กต้องคดีก็จะต้องมีการพิจารณาหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวครับแล้วก็ไม่กลัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะแตกหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทนายความนะครับทนายความของบิ๊กโจ๊กที่ระบุว่าจะมีการออกมาเปิดเผยเส้นทางการเงินที่เอี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์แล้วโยงไปยังตำรวจใหญ่ครับ ล่าสุดพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าทราบเรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกออกหมายเรียกแล้วและคาดว่าจะเซ็นรับทราบได้ในวันนี้ ส่วนขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมายยืนยันว่าคนดำเนินคดีไม่จำเป็นต้องเป็นตำรวจยศพลตำรวจเอกเท่านั้น และหากบิ๊กโจ๊กต้องคดีหรือถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็จะพิจารณาสั่งพักราชการและตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริง ส่วนการออกหมายเรียกเมื่อวานก็ต้องนับเป็นหมายเรียกครั้งที่หนึ่งส่วนว่าจะไปตามที่มีการออกหมายเรียกหรือไม่นั้นผบตรระบุว่าขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเอง ส่วนที่มีการกล่าวกันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นจะแตกหลังจากที่ทนายความของบิ๊กโจ๊กเตรียมที่จะออกมาแถลงข่าว เตรียมที่จะแฉวันพรุ่งนี้ครับผบตรเนี่ยท่านบอกว่าหากพบว่ามีเส้นทางการเงินไปถึงใครและพบว่าผิดจริงก็พร้อมที่จะดำเนินคดีใครทำก็ต้องรับสภาพแม้แต่ตนเองก็ต้องรับสภาพเช่นกัน และสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คงจะไม่แตกเนื่องจากว่าอย่างไรก็ตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องอยู่ดูแลพี่น้องประชาชน ส่วนทางด้านนายณัฐกรโตสกุลนะครับหนึ่งในทนายความของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ยืนยันกับทีมข่าวของเราโมโนเจาะข่าวเด็ดครับ บอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าจะมีการแถลงข่าวถึงเส้นทางการเงินที่นำมาสู่การดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และลูกน้องอย่างแน่นอนโดยข้อมูลที่เตรียมจะเปิดเผยนั้นจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดครับที่จะแสดงให้เห็นเส้นเงิน ว่าปัญหาเนี่ย ต้นทางมาจากจุดใด ทนายเปิดเผยเบื้องต้นบอกว่าเงินก้อนนี้นะครับจะแตกออกเป็นสองเส้นทางด้วยกัน แล้วจากนั้นเนี่ยจะแตกไปเป็นซ่อนเส้นย่อยๆอีกนะครับเป็นจำนวนมาก แล้วก็เข้าไปถึงนายตำรวจทั้งเล็กและใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเส้นหนึ่งในนั้นครับโยงไปถึงกลุ่มลูกน้องของบิ๊กโจ๊กที่กำลังถูกดำเนินคดีอยู่ในขณะนี้ครับ แต่ว่าทนายเนี่ยชี้ว่า กลับไม่ถูกดำเนินคดีก็คือเส้นอื่นๆครับ ถูกดำเนินคดีเส้นเดียวก็คือเส้นที่โยงไปลูกน้องบิ๊กโจ๊กแต่เส้นอื่นกลับไม่ถูกดำเนินคดี ส่วนเงินก้อนนี้เป็นเส้นเงินที่เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์มินนี่ตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือไม่ทนายบอกว่าให้รอฟังจากการแถลงในวันพรุ่งนี้ ส่วนอีกภาพหนึ่งครับคุณผู้ชมครับไปดูสถานการณ์เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขณะที่พนักงานสอบสวนของสน.ทุ่งสองห้องนำหมายเรียกไปส่งที่หน้าบ้านพักพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ซอยวิภาวดีหกสิบเขตหลักสี่ หลังจากมีการเจรจากับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไป จากนั้นใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีครับพนักงานสอบสวนเนี่ยก็กลับออกมาโดยร้อยเวรผู้นำส่งหมายเรียกให้ข้อมูลบอกว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่อยู่บ้าน ทำให้ไม่สามารถนำส่งหมายเรียกได้เพราะกฎหมายกำหนดให้ต้องส่งกับเจ้าตัวสามีภรรยาหรือญาติหรือผู้ปกครองเท่านั้น ท้ายที่สุดจึงต้องพิจารณานำส่งอีกครั้งหลังจากนี้นะครับ ก็คาดการณ์ว่าหมายเรียกนี้เป็นหมายเรียกให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาคดีสมคบกันฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินอันเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งนัดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ส่วนหมายเรียกอีกฉบับที่ถูกส่งไปยังพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนั้นเนื่องจากว่าเป็นตำรวจระดับสูงครับจึงต้องให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยรับทราบและเรียกผู้ใต้บังคับบัญชามาด้วยตัวเอง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุกับสื่อในเวลาต่อมาครับบอกว่ายังไม่ทราบว่าหมายที่ว่าเนี่ยเป็นหมายอะไรและการสอบสวนเป็นไปโดยชอบหรือไม่ซึ่งลูกน้องที่อยู่ที่บ้านไม่สามารถจะรับหมายแทนได้และวันพรุ่งนี้จะให้ทีมทนายความแถลงข่าว ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะครับช่วงเย็นเนี่ยนะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ระบุว่าตอนนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกออกหมายเรียกยังไม่ใช่หมายจับ ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้และไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องคดีหรือว่าการขอให้ช่วยเหลือกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับผมอ่ะ ไม่มีนะครับไม่มีการพูดเรื่องคดีของใครทั้งสิ้นเลยครับไม่มีเลยครับ เขารู้ฮะเขารู้เขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงเรื่องเรื่องพวกนี้ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วครับผมว่าไปตามกระบวนการกฎหมายอยู่แล้วนะครับ นะครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งนะครับที่ท่านนายกระบุว่าในรัฐบาลเนี่ยก็พูดคุยกันเยอะครับว่าเว็บพนันออนไลน์เนี่ยอยู่แถบตะเข็บชายแดนขณะที่ตนเองเดินทางไปต่างประเทศก็มีการหารือกับนายกรัฐมนตรีของประเทศเพื่อนบ้านถึงการแก้ไขปัญหานี้ด้วยครับ